ตอนนี้เจ้าหน้าที่คอฟอนะครับ นักข่าว
โทษทีนะมันเต็มเกินแล้วมันมั่วแล้วนะ ไปอยู่แนวปลอดภัยแล้ว โทษทีโทษที ไปน้องไปโทษทีไปหลังแนวได้แล้วไป ขอว่าพี่สนุกหน่อยมันเต็มที่แล้ว
ใช้กำลังเต็มที่แล้ว บอกว่าสนุกหน่อยนะครับ ที่ที่คอฟอท่านหนึ่งนะครับก็
สองร้อยเหรอ ไปออกเลยออกเลยเอาแล้วเต็มที่แล้วเนาะไปพออยู่ถ่ายได้แล้ว
ก็
ไอ้น้องช่องไหนอ่ะ
โพสต์ทูเดย์
เอามาขอไปพอได้แล้วไป สงสารก็หน่อยเถอะนะ
งั้นงั้นเดินไปเดินไปเดินไปด้านหลังก่อน
เอา
ตอนนี้ที่ตำรวจขอให้
หาว่าพวกพี่ยิงมึงนี้โทษทีนะ
ให้ผมออกนอกพื้นที่แล้วนะครับผม
เนี่ยดูเนี่ยถ่ายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย